สวัสดีครับ ก็อยู่กับอ่า Deltarune นะครับผม part ที่สองเนาะไป continue โอเค ล่าสุดมันยังไงนะ คุยกันครับ โอเค มันบอกว่าให้ลองไปดูพวกตึกพวกนู้นเนาะ ก็น่าจะเข้าไปเนี่ยครับ เหมือนปราสาท <coughs> หึปราสาทเหรอ อืม ทำไมมีปราสาทอยู่ในตู้เสื้อผ้า ยินดีต้อนรับผู้กล้า โอ้ ใครนะ อืม ไม่ต้องตกใจ ฉันไม่ใช่ศัตรูของพวกเธอหรอก เดินมาข้างหน้าสิ ทั้งคู่เลย อุ้ย ใครอะ ยินดีต้อนรับ ฉันคือเจ้าชายแห่งอาณาจักรนี้เอง อาณาจักรแห่งความมืด คริสซูซี่ แล้วก็มีที่นี่นะ มันมีตำนานอยู่นะ ตำนานว่าวันหนึ่งสองผู้กล้าแห่งแสงจะมาถึงที่นี่ อ๋อ <coughs> ประมาณว่ายังไงดี เติมเต็มคำทำนายโบราณนะ ได้โปรดผู้กล้า ฟังเรื่องราวของฉันหน่อย อ่ะ ฟังก็ฟัง โอเค ถ้างั้น คัตซีน กาลครั้งหนึ่ง ตำนานที่ถูก เล่าผ่านในความมืด <coughs> อะไรเนี่ย สองฝั่งจะฟังอ่านฝั่งไหนดีเนี่ย ตำนานของ Deltarune แสงสว่างและความมืด เกิดภัยพิบัติ แผ่นดินแยก โลกถึงการล่มสลาย และแสงแห่งความหวัง สามผู้กล้าได้ปรากฏตัวขึ้นมา มนุษย์ สัตว์ประหลาด และเจ้าชายจากความมืด เขาเท่านั้นที่จะผนึก เออประมาณน้ำพุแห่งแสงเนาะ และคืนความสงบสุขแก่ทั้งโลก คืนสมดุลให้แก่โลก วันนี้ เอ้ย Fountain นี่จะแปลว่าอะไรดิ น้ำพุอ่ะ สมดุลแห่งโลกกำลังเปลี่ยนไปครับ สมดุลแห่งแสงและความมืด โม้แน่เลย มันสามผู้กล้าสองผู้กล้าอะไรวะ คริสซูซี่ขอบคุณที่รับฟังเรื่องยาว อ่า ฉันเชื่อในผู้กล้าและตำนาน อืม <coughs> ความกล้าจะช่วยโลก เดลต้าวอริเออร์ รับโชคชะตาของพวกนายไหม ฮะ ไม่ ฮะ อะไรนะ ฉันเหรอ ฉันเนี่ยนะฮีโร่ฮะ อืม ผิดคนแล้วล่ะ แต่แต่ซูซี่ ถ้าไม่มีเธอโลกนี้มันจะ แล้วไง ถ้าโลกถูกทำลาย ก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน อ่า <laughs> น่าจะสนุกด้วยซ้ำ จริงๆนะ อืม ไงก็ตามคริส ถ้านายอยากจะเล่น เอ่อ เกมบ้าๆนี้นะ เชิญเลย ฉันจะไปหาทางออกจากที่นี่ ซูซี่ เดี๋ยวก่อน อุ้ย โดนขับรถชน โอ้โห ฮีโร่มาถึง ฮีโร่กำลังจะวิ่งหนีเหรอ อ่า อืม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันอยู่ที่นี่ พ่อของฉัน สร้างให้ฉันเป็น เอ่อ อะไรวะ บุตรของเดือน Son of the Month แกเป็นใครนะ เอ่อ ฉันคือ คนเลวไงล่ะ ตัวตลกที่ต้องการจะผนึก Dark Fountain ขอทับศัพท์แล้วกันครับ อ่า และมองพวกนายเป็นตัวตลกเช่นกัน <laughs> อย่าปฏิเสธเลย พวกเรารู้ว่า โอ้เธอจะไปทางตะวันออก <coughs> มันเป็นทางกลับบ้านเดียวของเธอ และฉัน แลนเซอร์ จะไม่ปล่อยให้เธอกลับไป <laughs> มีสองแผน แผนแรกคือ ฉันขยี้นาย แผนสองคือ พวกนายแพ้ เออ แผนดีนี่หนู จริงเหรอ ใช่ แน่นอน <laughs> ถ้าคิดว่าทำได้นะ อุ้ย ทำไรอ่ะ อยู่ๆเข้าฉากต่อสู้เลย สแปร์ defense ลอง defense ดูครับ โอ้โห ตบหัวคว่ำเลย อุ้ย โอ้โห พุ่งอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย back ยังไงอ่ะ โอเค กด shift back spare Lancer อืม ชื่อยังไม่ใช่สีเหลือง แล้วไม่ตีแต่ แล้วไม่ตีแต่เราอะครับ อุ้ย อุ้ย ท่ายาก ตีเลยเดี๋ยว ตีเลย อุ้ย อ๋อ โอเค ต้องกดด้วย อุ้ย โดน บ้าเอ้ย เลือดจะหมดแล้ว ตี เออ โอ้โห โดนนิดหน่อย อ่ะ น้ำมันจะหมดแล้ว พวกนายโชคดีนะ ครั้งหน้าพวกนายแพ้แน่ บ๊ายบาย ไอ้ขี้แพ้ ไปกินข้าวก่อนละ เออ ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ พวกคุณ พวกนายสองคนเป็นไรไหม ฉันขอแนะนำตัวหน่อยนะ ฉันคือ เฮ้ย ถอดนัก ถอดฮูดนั่นออกสักที แทบจะไม่ได้ยินเสียงนายอยู่แล้ว โอเค สวัสดีฉันเรลซี่ คริสซูซี่ อืม ดีใจมากๆที่ได้พบพวกนาย เราคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ อืม ทางที่จะกลับคือทางตะวันออกสินะ ใช่ นั่นแหละ เราจะได้ โอเค เจอกันที่สกูเจอกันที่โรงเรียนนะคริส เอิม เออเหลือแค่เราสองคนแล้วใช่นะ คริส ฉันเป็นเจ้าชายเอ่มอืม ฉันรออยู่ที่นี่คนเดียว อืม ฉันรอให้พวกนายสองคนมาถึงจริงๆนะ ดีใจจริงๆที่ได้พบกับพวกนาย หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคริส อ่าไปตามหาซูซี่กัน เธอจะต้องไปทางนู้นแน่ๆเลย South East ตะวันออกเฉียงใต้ แล้วทำไมเราต้องไปด้วยเนี่ย มา save กันครับ ไป ก็ เอ้ย เออคริส กด X ค้างเพื่อวิ่งนะ Really? จริงเหรอ ใช่ นายจะวิ่งเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้นนะ อ๋อ นอกจากอยาก นอกจากว่าอยากจะเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมปิดเอฟเฟกต์ มีเสียงเพลงด้วย ผมงงว่าทำไมเราจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ครับ วิ่ง อุ้ย คริส อ่า training dummy เป็นหุ่น โอเคครับ ฝึก ฝึกหลบ อ๋อ เห็นหัวใจไหม มันคือจิตวิญญาณของนาย อืม ถ้านายโดน นายและเพื่อนของนายจะเลือดลด โอเค ถ้าถึงศูนย์ก็คือแพ้ โอเค ต้องหลบให้ได้ แค่นี้แหละ เข้าใจไหม พยายามหลบมัน เยี่ยมมากคริส สุดยอด ธรรมชาติมาก โอเค ทีนี้การตีกดไฟ อืม การต่อสู้ไม่จำเป็นสำหรับโลกนี้ อ๋อ โอเค ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เอาครับ ให้ให้ลองใช่ไหม สรุปให้ลองใช่ไหม โอเค คริส ยังไงก็ตาม อ๋อ กด Z โอเคครับ เวลากันเลือดจะลดน้อยลง อ๋อ จะมีแถบป้องกันเพิ่มขึ้นมา ที พี เนาะ โอเค ที พี คือใช้สเปลเหรอวะ ไหนลองดู Try spell โอเคครับ Pacify Dummy <coughs> ทำให้เหนื่อย โอเค น่าจะชนะแล้ว แอค อ๋อ ลองกอดดูครับ อืม โอเค คริส ศัตรูแต่ละตัวมีท่าที่ไม่เหมือนกันนะ ที่จะทำให้มันพอใจนะฮะ หลังจากนั้นก็สแปร์มันนะครับ อ๋อ นี่มันยิ้มแล้วครับ ตามันยิ้มแล้วครับ หลังจากนั้นค่อยสแปร์ครับ โอเค คริส เอาเลย ชนะแล้วครับ โอ้ สนุกจังเลย <laughs> นายเป็นนักเรียนที่ดีมาก โอเค ไป เขียนแมนนวลสำหรับ อันนี้แล้ว กด C เพื่ออ่านแมนนวล โอเค กด C เพื่อใช้ของเนาะ โอเค ไป วิ่ง โอ้ ประตูใหญ่ เปิดแล้ว อืม ถึงว่าล่ะ แลนเซอร์ถึงเข้ามาได้ ไป ทางเลือกของเราก็คือมีผลกับการช่วยโลกนี้ฮะ อือฮึ อยากให้จบแบบ happy ending หรือว่างั้นก็ เออ ขอมากไปหรือเปล่า ฉันจะรับมือมันเอง เฉยๆด้วยครับ โอ้ ขอโทษที ถ้านายมีความสุขฉันก็มีความสุขกับทางที่นายเลือก เพราะงั้น พยายามให้ถึงที่สุด ปิดประตูเฉย แล้วซูซี่ล่ะ อุ้ย หลังจากที่ประตูปิด การผจญภัยที่แท้จริงจะเริ่มขึ้น ว้าว โอเคฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไป ลุย ตอนแรกว่าจะจบคลิป ไปดีกว่า ไป ไปต่อ ไปต่อ วิ่ง อุ้ย อะไรเอ่ย Field of Hope and Dream ศัตรูอยู่ข้างหน้า นายจะต้องตายแน่ๆ สัญญาณเตือนจากแลนเซอร์ จริงอะ ไม่เชื่อ อุ้ย อุ้ย ทำไงดีอะ เช็ค Defense Level หก ไม่มีเพื่อน ใช่ป่าวะ ส่องแสง ส่องแสง โอเคครับ รอด ทำไงอะ ต้องทำไง อืม ทบทวนความจำ ไม่ชอบ ไม่ชอบแต่อยากจะเลิก บอกให้เลิกสิ เลิกสู้ซะ อ่า แน่นอน ฉันคิดว่ามัน make sense อุ้ย โดนด้วยเหรอ อุ้ย สีเหลืองแล้วครับ ทำไมสแปร์ไม่ได้อะ อ๋อ กดไปแล้ว สีเหลืองแล้ว ไป้า สแปร์ครับ ไปแล้วครับ ชนะละ ไป โอเค พอรู้วิธีสู้แล้วเนาะ โอ้ ถ้านายได้อ่านนี่ ฉันว่านายคงตายแล้ว แลนเจอร์ ถ้าตายแล้วจะอ่านได้ไงวะ อะไรกัน อุ้ย แลนเซอร์นี่ เฮ้ย อย่าอ่านสัญญาณนี้ สำเร็จ โอ้โหโห นายไม่ใช่คนที่ฉันชอบเลย ไม่ถึงหนึ่งในห้าที่ฉันชอบด้วยซ้ำ ซูซี่ไปไหน อ๋อ เจ้าหญิง ไอ้หญิงม่วงคนนั้นเหรอ เจ้าโง่ หยุดสายเกินไปที่จะหยุดฉันแล้ว ฮะ นายทำอะไรกับเธอ ง่ายมากๆ เธอชนะฉันแล้วก็วิ่งหนีไปแล้ว อ้าว ไปครับ ไปหาซูซี่กัน เฮ้ย ไปทางนั้นกองทัพของฉันจะบดขยี้นาย ขู่เหรอ อ่า คิดว่าเป็นคำเชื้อเชิญ เอาอีกแล้ว แอคครับ ได้แล้วหนึ่งตัว อุ้ย โดน เอ่อ แอคตัวนี้เนาะ แล้วก็สแปร์ตัวนี้ โอเค หนึ่งตัวครับ อ๋อ มินมีโล่อยู่เลือดไม่ยังไม่ลด โอเค สแปร์ครับ เปี้ยง เรียบร้อย ความรุนแรงไม่จำเป็นสำหรับโลกนี้ครับ เดี๋ยวถ้าทางนี้เป็นทางไป ทางแยกข้างล่างคืออะไร ต้นไม้นี้ อ๋อ drop ของที่จะ heal ครับ เก็บหมดเลย ป่ะ ไว้ฮิวเนาะ ไปต่อครับ เออ อุ้ย อะไรอะ มามามิบา ฉันคือ top chef อืม มีเสียงดังๆเกิดขึ้น โอเค อ่า เหมือนจะเป็นซูซี่เลย เราต้องรีบตามเธอไปก่อนที่จะเกิดเรื่องแย่กว่านี้ เค้ก ชิมหน่อยไหม แม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ จะเก็บเค้กไว้ดีไหมครับ แม่แม่แม่ไปไปอุ้ย ยังไงก็ต้องสู้ อุ้ย เจอตัวใหม่ครับ เอ่อ เราอันนี้ให้สำเร็จก่อนครับ แล้วก็ Defense นั่นอะไรอ่ะ อุ้ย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  โอ้โห ดีครับโดนเกาะ เอ่อ เราจะ act เนาะ ใส่ตัวนี้นะ Flatter คือจีบเนาะ จีบครับ แล้วก็ spare ตัวนี้ไปก่อน โอ้ นายนี่มีหนวดที่สวยมากเลยนะ โอ้ย เขิน เขิน เขินครับ เขิน ชอบ อุ้ย โอ้โห spare ซะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อ อ๋อ ชื่อ โอเค ชื่อเหลืองแล้ว โอเคครับ โอ้โห โดน โดนเฉย ใช้ Dark Candy Heal สี่สิบ แมนนวลเอาไว้อ่าน อันนี้ไม่รู้จะใช้ยังไง ไป Dark Candy เอามา เอามา และนี่คืออะไรเอ่ย บอกว่าดูเวลา ถ้าเกิดว่าอยากจะ อ๋อ โอเค ถ้าจะแค่แก้ไข puzzle ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็ว ต้องเร็ว อ๋อ โอเค เขาให้แก้ puzzle เนาะ หนึ่ง อ๋อ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขออีกที อืม อ๋อ วิ่งได้ โอเค โอเคครับ ไป puzzle เรียบร้อย ดีนะ ตัวนี้บอกเรา โอเคฮะ ก็ได้จุด test save อีกแล้วนะ เขาวงกตแห่งความตาย ถอยไปซะถ้าไม่อยากตาย โอเคครับ ไว้เราไปอยากตาย part หน้าฮะ สำหรับ part นี้ พอแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ